คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบค่าตัวเลขนะครับ ที่ดูจากรีวิวนี่เรามานำมาเทียบก็จะได้ค่าที่ชัดเจนมากขึ้น เข้าตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 สถิติจากเข้าต่อเนื่องครับจาก 45 งวดเป็น 46 งวดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนแปลงตัวเลขเป็น 46 ครับนะครับ 46 ลบ 5 นะครับ ล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะมาดูวิธีการคำนวณกัน 16 สิงหาคม 64 นะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 5912436 5912436 1 กันยายน 64 ออก 475 475 แต้ม 6 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 กันยายน 64 ออก 935 935 แต้ม 7 ครับ 16 กันยายน 64 ครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 ครับเรามาดู 1 ตุลาคม 64 1 ตุลาคม 64 ออก 171 171 ได้แต้ม 9 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 ตุลาคม 64 ออก 372 372 แต้ม 2 โอเค 16 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981 1 พฤศจิกายนออก 037 037 ได้แต้ม 10 ครับ ได้แต้ม 0 นี่นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 2689103 2689103 1 พฤศจิกายน 64 ออก 761 761 7บวก6เป็น 13 13บวก1เป็น 14 ได้แต้ม 4 ไม่มี หลุดเป็นครั้งที่ 3 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนได้ 602 3547 602 3547 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 3982 นะครับ 258 ได้แต้ม 5 ครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 3790214 3790214 สักครู่ครับ โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ เติมสีชัดเจน 16 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 235 235 ได้แต้ม 0 ครับ ต่อมาครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 602 3547 602 3547 30 ธันวาคม 64 ออก 068 068 เป็น 14 ได้แต้ม 4 นี้นะ 30 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 157 8092 157 8092 17 มกราคมออก 159 5บวก1เป็น 6 6บวก9เป็น 10 ด้วยกัน 5บวก9เป็น 14 14บวก1เป็น 15 ได้แต้ม 5 ครับนี้ 17 มกราคม 65 65 แล้วนะ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 268 10 268 9103 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 2 944 308 2ตัวล่าง 30 308 8 9 10 11 ได้แต้ม 1 นี่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 268 9103 268 9103 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 597 597 597 ได้แต้ม 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 268 9103 268 9103 1 มีนาคมครับ ออก 905 905 ได้แต้ม 4 แต้ม 4 มีไหม ไม่มี หลุดเป็นครั้งที่ 4 นะครับ หลุดก็ว่ากันไปตามหลุด แต่ว่าสถิติมันเดินยาวนะ 1 มีนาคม 65 ครับ 905 905 นะครับ 1 มีนาคมออก 046 7981 046 7981 ครับ เรามาดู 16 มีนาคมออก 867 867 8บวก6เป็น 14 14บวก7เป็น 21 ได้แต้ม 1 นี่ครับ มาพอดี ต่อมา 16 มีนาคมครับ 737 867 2ตัวล่างออก 03 7บวก7เป็น 14 14บวก5เป็น 19ใส่ 9 9บวก4 9บวก4คงที่ 9บวก4คงที่เป็น 13ใส่ 3 3บวก2คงที่เป็น 5 5บวก1คงที่เป็น 6 6บวก2คงที่ 7 เป็น 8ใส่ 8 8บวก9เป็น 17ใส่ 7 7บวก3คงที่เป็น 10 2ตัวล่างออก 10 6บวก1เป็น 7 7บวก8เป็น 15 ได้แต้ม 5 ครับ นี่แต้ม 5 นะครับอ่ะต่อมาครับเรามาดู 1 เมษายนครับ 970 618 2ตัวล่าง 10 9บวก8เป็น 17 17 นะครับ 17 17บวก5ครับ 17บวก5ก็เป็น 22ใส่ 2 2บวก2บวก4เป็น 6 ครับ 6บวก2คงที่ 6 7เป็น 8 8บวก1ที่เป็น 9 9บวก2คงที่ 9 10 11ใส่ 1 1บวก9เป็น 10ใส่ 0 0บวก3ได้ 3 16 เมษายน 65 ครับ ออก 395 919 2 ตัวล่างออก 58 นะครับ นะครับ ก็9 9บวก1เป็น10 10บวก9เป็น19ก็ได้แต้ม9ใช่ไหม แต้ม9นะครับเห็นไหมมีแต้ม9เข้ามาต่อมาครับเรามาดู3บวก9เป็น12ใช่ไหม12ทดไว้ก่อน12 12บวก5 12บวก5เป็น17ใส่7 7บวก4คงที่เป็น10 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก2 4 5 4บวก2 4 5เป็น6 6บวก9เป็น6บวก9เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8โอเค2พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ตัวล่างออก0 9 6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12ได้แต้ม2แต้ม2ไม่มีนะครับหลุดเป็นครั้งที่5นะครับเรามาดูนะครับ6บวก2 6 7เป็น6 7 8ได้ผลรวมเป็น8ได้8นะผลบวกเป็น8 8บวก5 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4ของ3บวก4เป็น7 7บวก2 7 8เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก9เป็น11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4ได้ตามนี้เลยครับ16พฤษภาคม16พฤษภาคมครับออก155012นะครับ0 1 2 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3ได้แต้ม3นะครับ ได้3แต้ม3นะเรามาดูแต้ม3มีไหมมีครับแต้ม3ต่อมาครับเรามาดู16พฤษภาคม65ครับ1หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1บวก2เป็น3นะครับได้ผลรวมเป็น3ใส่ผล3ก่อน3 3บวก5คงที่เป็น8ใส่8 8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก2ที่เป็น7 7บวก9 7บวก9เป็น16ใส่6 6บวก3 6บวก3เป็น9 ครับ อันนี้เป็นแต้ม3ตัวบนนะครับ รอนะครับ รอเทียบนะครับ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ กดติดตามเพื่อเลขสถิติ 46 งวดลบ5ครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ